กินข้าวกินน้ำแล้ว
มันบ่กินคือเก่า
เป็นหยังคือบ่กินคือเก่า
แบบว่าประจำเดือนมันมาบ่เพียงพอแล้วมันบ่กิน
เอ้า ประจำเดือนมาแล้วบ่
มาแล้ว
มามื้อใดอีกล่ะ
เมื่อคืนนี้มันมาแบบบ่รู้เมื่อ
ละโอ้ อยากหยังตอนนี้เดี๋ยวเอ้ยซื้อมาให้กิน
บ่ตอบบ่ เดี๋ยวสิตอบแทน
<laughs> บ่ข่อยเบิ่งมีอยู่นะข่อยเบิ่งนี่
ฮะ
มีข่อยเบิ่งนี่
เอา
บ่
เอาเว้ามาเว้ามา กระทะใหม่บ่อีล่ะ
เขิน <laughs> พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาก็พบเจอกับสาวมุกดาคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปาลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็พบเจอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เดินทางเข้ามาเยี่ยมถามข่าวถามข่าว ทางน้องใบเตยเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยอีกอย่างน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว โดดเดี่ยวเดียวดายพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาให้กำลังใจหรือว่ามาถามไทยเล่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปเดี๋ยวก่อนอื่นสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชม ภาคส่วนทั้งน้องใบเตยก่อนคือมิสซัมมินกินซัมม้อยแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ทางบ่าวทาเพิ่นมาเนาะกับมื้อนี้ก็ให้สาวมุกดามาเพราะว่าผลัดเปลี่ยนกันไปพี่น้องเอ้ย ไปจังใดก็คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากเข้ามาเป็นกำลังแรงใจก็ได้ก็ใส่เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อไปพี่น้อง มากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ คือเก่าคือเดิมมากับ สาวนวล
โอ้ยสบายด
คือเก่าเนาะโดยสบายดี
ี
ไปเดี๋ยวเข้าไปก่อนเด้อ
เอาก่อนไป
โอ้ย เงียบเหงาแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเกิบก็คือบ่เห็นอันนี้อยู่เฮือนอยู่บ่เดี๋ยวเอิ้นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มิดสมอยอยู่แท้นี่ น้องใบเตย น้องใบเตย อยู่เฮือนบ่ อ๋อ โหป้าตะ คิดว่าบ่มีไผอยู่เฮือนเนาะ หลังแก๊กนึงพี่น้องเอ้ยบ่มีการตอบรับ ใส่เกิบขึ้นได้บ่ เอายันมันเปื้อนเฮือนเจ้าเด้ โอ้แต่นี่ก็เปื้อนพอแห้งแล้วเนาะเบิ่ง ต้องใส่ขึ้นไปเลยบ่ ก็อันนี้พี่น้องเนาะยามฝนตกมันก็ดินอยากแซะอยากอันนี้แน่ ยามมื้อคืนได้กายไว้อยู่บ่คันใดนี่เงือกไว้อยู่บ่ บ่ได้เงือกบ่ โอ้ มื้อนี้คือใส่ชุดงามแท้มื้อนี้ฮะ
ฮ้อนแล้วใส่แบบนี้
โอ้คือได้ชุดงามแท้บาดนี้ โหติดแพร กัดเข็มขัดอาบน้ำเรียบร้อย สบายดีป้าดุงนะแม่ลูกล่ะ
สบายดี
เด้อ นั่งลงนั่งลงนั่งได้บ่ ได้ดอกเนาะ อ่ะ โอ้ยตาย
เอาหมูเข้ามานะใส่ขึ้นมา บ่เอาง่ายค่ะ
บ่
เขางัดให้
เพื่อนเราเพเท่าใดก็แฮงเพได้เนาะ
เขางัดเข้าไปเอา
อ่ะ ทำไมเอ่ยเนี่ยจะได้ก็แต่งตัวงามแท้มื้อนี้สิไปไส
บ่ได้ไปใส่อยากอันนั้นทาซื่อๆ
เป็นจั่งใดล่ะ นอนฝนฟ้าลมฝนตกเมื่อคืนนี่ บ่ได้อันนั้นบ่บ่ได้เปียกบ่ในอันน่ะ อยู่ได้อยู่แม่นบ่ กินข้าวกินน้ำแล้ว
มันบ่กินคือเก่า
เป็นหยังคือบ่กินคือเก่า
แบบว่าประจำเดือนมันมาบ่เพียงพอแล้วมันบ่กิน
เอ้า ประจำเดือนมาแล้วบ่
มาแล้ว
มามื้อใดอีกล่ะ
เมื่อคืนนี้มันมาแบบบ่รู้เมื่อ
โอ้ มาบ่ฮู้มื้อว่าซั่นเมื่อวานนี้ยังพาน้องเพิ่นไปหาหมออยู่พี่น้องเอ้ย ตื่นมามื้อนี้ก็ว่าประจำเดือน <laughs> มาแล้วว่าซั่นเนาะ
หาปึ้มตะกวดน่ะบ่เห็นย้านเอาเมือบ่จัก
ไผเอาเมื่ออีกล่ะ
แม่นิก
อ่ะผู้เพิ่นมาวานนี้บ่ เออ มีแต่คือเอื้อยก็ อยากเตือนเจ้าไว้เนาะอีหล่าเนาะแบบ เป็นห่วงหั้นแหละพี่น้องเนาะ ยามว่าส่ำน้องส่ำนุ่งผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เที่ยวไปหามาแว่ คือหนึ่งมาเราเป็นผู้หญิงเด้อล่ะเด้อพ่อแม่บ่มี ต้องรัก อิหยังเพิ่นเอิ้นนวลสงวนโต แล้วก็ระมัดระวังเนาะยามมื้อค่ำมื้อคืนเวลาผู้คนขึ้นมา แปลกๆแหน่ก็บ่ต้องคงต้องไขให้เพิ่นเด้อประตงประตูบางทีคือเราเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องนอนผู้เดียวก็ FC เพิ่นก็เป็นห่วงมาหลายเพราะว่า หนึ่งก็คือ ย้านคนบ่หวังดีหั้นแหละ มา อยากมาอยู่มานอนนำหั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งก็น้องเพิ่นเป็นผู้หญิงบัดนี้ก็อยู่ผู้เดียวญาติพี่น้องก็ มีก็ส่ำว่าบ่มีได้อยู่ไกลกันเนาะล่ะเนาะ ก็มีแต่ว่า มีหยังแปลกๆแล้วเจ้าเอิ้นคนแถวใกล้แถวหยังโลดเด้อ แต่ว่า เดี๋ยวนี้หั้นยังได้ยินอยู่บ่เสียงก๊อกๆแก๊กๆบ่มีเนาะ นี่แหละกับอีกอย่างน้องเพิ่นก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ เป็นห่วงเนาะก็ย้านความปลอดภัยตัวนี้ตัวเดียวหั้นแหละกับ FC เพิ่นก็ถามมาหลายเลยเมื่อวานนี้เนาะก็มื้อที่อั่นสาวมุกดาลงคลิปไปนะ ก็แบบเป็นห่วงน้องเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คือโล่งใจแล้วเนาะคือตอนนี้ก็คือทางน้องเพิ่นว่าแหละรอบเดือนเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ปกตินี่อีหล่ารอบเดือนมาทุกเดือนอยู่บ่
ทุกเดือน
ทุกเดือนเนาะอืม
ปกติมันมักมาวันที่11อันนี้วันที่26
โอ
จังไดล่ะบัดนี้
้แบบ
เอาสบายดีอีละ
ไม่สบายดี
มาแบบว่าเลื่อนเนาะคันสิเว้าแล้วก็ วิดเดือนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
หืม
อ้าวน้องเพิ่น
จังไดล่ะบัดนี้
ข้อยถามเพิ่นว่ากินข้าวแล้วบ่เพิ่นน่ะ เราบ่ค่อยกินเพิ่นน่ะแบบว่ารอบเดือนเพิ่นมาแล้วเลือด มาบ่เพียงพอบ่เพิ่นว่าก็เลยบ่อยากข้าวอยากน้ำปานใดหั้นนะ
เอาแล้วบัดนี้ ถือว่าประจำเดือนมาแล้วแม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ
อืม ให้คือย้านคือเซ็นแท้ดอกล่ะ <laughs> เอ้
โอ้ยดีใจนำซะนะ
ย อืม
โอ้เนาะ
นั่งอยู่ซื่อๆเด้อลูกเด้อเวลาอันเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังก็มี FC เพิ่นน่ะน้องใบเตยเป็นหยังคือกะล็อกกะแล็กอยู่ <laughs> ยังเขินกล้องอยู่บ่หรือจั่งใดหรือว่ายังอายอยู่บ่
คือได้เสื้องามแท้ เป็นหยังอีกบัดนี้
คิว
คิ้ว
เออถือว่าอัน FC เพิ่นรอรุ่นนี้ เสลยแล้วซะนี่เนาะ
อืม
ถือว่ามาแล้วเนาะล่ะเนาะมาเมื่อคืนนี่บ่ โอ้
มันมาตอนดึก
มาตอน
สงสัยอันเพิ่นย้านหมออันนี้เนาะ
อืมอืมๆ
เอาดีใจนำซะนะ
อืม
ถือว่าปลอดโปร่งแล้วอีหล่ะ
เลย
โยย้านแล้วข่อยก็เนาะเว้าแปลกๆเฮ้ย
อืม
พากันลุยแล้วไปทางนอกบัดพร้อมเพราะว่าอยากไปตรวจเพราะว่าฮ้วย
โอ
มันก็เข้าท่าไปว่าเราคิดหั้นนะ
้ อืม
แต่เก่ามันตรงปกแต่วันที่11แต่อันนี้ผัดมันเลยมาเลย
อืม
ทางน้องก็มั่นใจเองเพิ่นก็ได้
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
อีหล่ามีผู้บ่าวมีหยังอยู่บ่ บ่มีเนาะ
เขาลมแต่เราบ่มักลมนำเขา
โอ้ อืมๆดีแล้วล่ะเนาะ
แต่อันนี้มันก็มีถ้าว่าเว้าเรื่องอันนี้มันก็ ขึ้นอยู่กับตัวน้องเพิ่นใดสมมุติว่ารอบเดือนมาเนาะเจ้ามีเลือดแม่นบ่ ตั้งเทื่อก็ล้างหัวลูกก็มีหั้นนะสมมุติว่าอยู่ลูกเนาะมันก็หลายกรณีอันนี้ก็ได้ แต่ว่าคำตอบอันน้องเพิ่นบัดเราถามหลายรอบก็คือว่าบ่มีไผมายุ่งมาเกี่ยว
อืม อืม
อันนี้ก็สุดนำตัวน้องเพิ่นหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถือว่าปลอดโปร่งน้องเพิ่น
ก็คืออันที่เว้าออกไปก็คือญ้อนความเป็นห่วงหั้นแหละเนาะอีกอย่างก็
แม่น
สมมุติว่าคันคือเป็นแบบนั้นแบบคือ FC คิดมาเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาก็คือแม่นโอ้พี่น้องเอ้ยบ่จักสิ ว่าจั่งใดเลยหั้นนะ บัดนี้พ่อแม่บ่มีเนาะญาติ พี่น้องก็จักอยู่ไสก็บ่รู้เลยรู้แต่อ้ายผู้เดียวนะที่ไปหาเมื่อวานนี้ แล้วญาติพี่น้องจะมีอยู่บ่ลูกหล่ะอยู่ในบ้านนี่
เขาบ่ค่อยสนใจปานใด
แต่ว่ามีอยู่แม่นบ่ แบบเป็น
มี
แบบพี่น้องของแม่เจ้าได้สะดวกแบบเอื้อยน้องของแม่เจ้านี่แบบลูกเอื้อยลูกน้องหั้นนะ เพิ่นก็อยู่ในนี่บ่หรือคนละบ้าน
คนละบ้านคนละเมือง
อ๋อแล้วพี่น้องเจ้าที่อยู่แบบนี้อันที่อยู่ในนี่น่ะพี่น้องแบบใดซะลูกหล่ะ
พี่น้องร่วมบ้านซื่อ
โอ้คันแบบพี่น้องทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งแม่ตู้เจ้านี่บ่มีบ่
มีแต่เขาหั้นบ่ได้ค่อยสนใจ
โอ
มีแต่ว่าเพิ่นแบบว่าอยู่ไผอยู่มันประมาณนี้นะน้องว่า
้ อาๆๆ เจ้าก็เคยไปหาเพิ่นอยู่บ่ซะ บ่เคย
กายไปทางเรือนนั้นเขาก็ด่า เราก็บ่อยากไป
โอ้กลายไปก็ด่าเจ้าอ้าวคือด่าเจ้าอยู่
เอาความจริงมาเว้าได้ล่ะ <laughs> เออความจริงบ่อันนี้ ความจริงเนาะ
อืม
เอ้าก็บ่ถามน้องหลายละเรื่องอันนั้นเนาะมันผ่านมาก็คือเว้าหั้นแหละ
โดย
คือว่าน้องอยู่คนเดียว เป็นแฮงอยู่บ่
ปกติรอบเดือนอีหล่ามานี่แรงอยู่บ่แต่ละเทื่อ
แรงมันจนสอดยามนอนยาม
อืม เป็นจั่งใดอีหล่าคือย้านคือเก่งแท้ <laughs> เนาะคือเก่งๆอะเนาะ อืมเบิ่งอ้ายสิถามเจ้าคำหนึ่งเจ้าอยากหยังเป็นพิเศษ
โอ้มีของดีแล้วมื้อนี้เนาะ
<laughs>
<laughs>
หายิ้มเลย
เอาเฉลยละเฉลยอยากหยังเว้ามา
อ่าลองเว้าเบิ่งดู
เว้ามาเบิ่งดู หึ
อ่ะอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆลอกแลกลอกแลก
ปกติของน้อง
อืม
บุคลิกของเพิ่นตามสบาย
อืม <laughs>
เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดสิพรให้เอื้อยเบิ่งก็เพาะแล้วแต่บ่ว่าดอกเอื้อยนะ เนาะ
เออ
สิให้อยู่นิ่งบ่ได้เด้ในคนเพิ่นเป็นแบบนี้เด้
ว้าหรือว่าสิไปซื้อข้าวปาดนำเพิ่นน่ะบ่หากินข้าวปาดเนาะ
ชีวิตของเพิ่น เราบ่ได้ยินบ่จัก
บ่ล่ะ อยากหยังตอนนี้เดี๋ยวเอื้อยซื้อมาให้กิน
บ่ตอบบ่ เอื้อยสิตอบแทน
<laughs> บ่ข้อยเบิ่งมีอยู่นะข้อยเบิ่งนี่
ฮะ
มีข้อยเบิ่งนี่
เอา
บ่
เอาเว้ามาเว้ามา
อ่าเขิน
กระทะใหม่บ่อีหล่ะ
<laughs> เขินเด้อข้อยเบิ่งอายๆนะบาดนี้ อืม
เอาเด้เพิ่นถามเนี่ยต้องตอบได้
หรือว่าบ่มีบ่ ฮะ
อาหารทะเลบ่
อยากหยัง หึ
ยิ้มๆถึกใจได้ข่อยเว้าแน่
<laughs>
อาหารทะเลแต่ก็ ปลาหมึกเนาะ
บ่ข้อยจัก
กุ้งบ่
ข้อยรู้อยู่นะนี่
อิหยังเนาะวะแกงหน่อไม้เท่านั้นแหล้วหูนะ
<laughs> ฮะลืมมากินห่อหมกฮวกเรือนเอื้อยบ่ <laughs> เอาตอบมาได้ไหมล่ะ มีอยู่บ่ แบบเจ้าอยากพิเศษในตอนนี้เลยหั้นนะ บางทีเอื้อยเข้าตลาดเอื้อยสิได้แวะซื้อมาให้เจ้า
แนวใดก็ได้นะเบิ่งน้อง
หึ มีบ่หรือบ่มี
แต่เช้านี้ยังบ่ได้กินเลยแม่นบ่ข้าว
เช้านี้เราบ่ได้กินเลยมื้อเช้านี้
สวยพอแห้งแล้วเนาะนี่ก็10โมงได้เข้า11โมงยังได้พี่น้องเอ้ย
แม่น อืม เป็นจั่งใดอีหล่ะ มีบ่หรือบ่มี คันว่ามีแหละคันเอื้อยเข้าไปตลาดเอื้อยสิซื้อมาให้เจ้า คันว่าบ่มีแล้วก็ <laughs> บ่ซื้อ
อือฮึ
เออ
แล้วเจ้าก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ด้วยตัวเองก็เป็นอยู่บ่ เป็น แซ่บเป็นนัวอยู่ติ เออจักซั่น
อืม
โอ้ยเนาะสาวมุกต้องจัดแล้วจักมื้อ เป็นแม่ครัวให้น้องจักมื้อหนึ่ง
อ๋อได้
อืม ชิมรสชาติเด้
มาม่าสำเร็จรูป <laughs>
ไม่ได้เด้มาม่าเนาะ
อืมเป็นอีหล่าเอื้อยอยากถามแบบเป็นประเภทพวกหม้อหุงคงหุงข้าวเจ้ามีอยู่บ่ บ่มีบ่ อืมบ่มันบ่แม่นหยังหนึ่งมาเราไปกินครัวเรือนเพิ่นเนาะอย่างน้อยเรามีหม้อหุงข้าวมันก็โอเคกว่าอยู่แต่ว่า ตั้งแต่เพิ่นไปแบบซี้แหล้วเนาะ เพิ่นบ่อยู่เรือนอยู่ชานแต่เราบัดสิไปก๊อกๆแก๊กๆกินข้าวกินน้ำมันอยู่พู้นมันบ่คือเนาะ
อืม
อืม
ต้องหุงไว้เนาะ
แม่นคันซั้นก็หุงกินเองเนาะ เป็นน้ำในเจ้าได้ไสล่ะไปกินอยู่ไสซะ
หมดละ
เบิดแล้ว
บ่มีน้ำกินในนั้น
อืม น้ำกินก็บ่มีบ่
น้ำใช้ก็บ่มีถือว่าไปอาบเรือนหลังนี้แม่นบ่ล่ะ
โอ่งแตก
โอ้
โอ่งก็แตก
อืม
โอ้ยเนาะรถขายโอ่งก็บ่มาบ่บัดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> เอามาแทนโอ่งแตกน้องเลยค่ะ ยากอยู่เด้โอ่งก็เนาะ
เวลาน้ำใช้น้ำหยังน่ะเจ้าไปใช้พู้นบ่ใช้เรือนเพิ่นพู้นบ่
ของรุ่นเก่า
อ๋อ หลักๆก็มีแต่น้ำกินนี่แหละที่สำคัญเนาะ อืม
แล้วบัดนี้ค่าไฟค่าพื้นเด้สละรายเดือนเด้บัดนี้
ในเรือนตัวนี้ใช้ เพราะเขาใช้นำเรา
โอ้ โอ้เพิ่นใช้นำเจ้า
โอ้แล้วเพิ่นเป็นคนเสีย
โอ
อื้
แล้วไปซะเนาะ
ม ใครอยู่ซะ
อืม
แสดงว่าเจ้าเปิดไพ่หยังก็บ่ได้เสียเนาะมีแต่เพิ่นเสีย
อืมเอาเบาไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม เอาบ่น้ำกิน ไว้ล่ะ เอาบ่น้ำกิน คันนั้นเอื้อยสิซื้อใส่เป็นตุกมาไว้ให้
คิดใหม่เอา
เอาบ่ เอาเนาะอืมแล้วกับข้าวเราเด้ซะ ได้คำตอบหรือยังนี่ฮะ เอาบ่
เอา <laughs>
<laughs>
อิหยังเนาะก็มาคันตาแท้บัดนี้
มีหยังเข้าตา ขี้เหงื่อบ่ อืม เบิ่งคือแบบเก่งๆแท้มื้อนี้เนาะเป็นจั่งใด
เขินๆเก่งๆนะมื้อนี้
เออ
อืม
มีนะแนวเพิ่นอยากได้นี่นะ แม่นบ่ แม่นบ่เอื้อยเว้านะ อา
ยกหัวยกโลด
<laughs> อ้าวที่สุดอ้าวคือหยังอ้าวตอบเบิ่งดู
ทางน้องเพิ่นก็บ่มีส่งนุ่งนะสมมุติ
บ่
ส่งหัวยืดหัวหยังแม่นบ่ล่ะมีส่งจักโตก็
ได้แต่สองสามโตเนาะ
ส่งสามโต
อืม
มีแต่ส่งยีนหัดเพิ่นมันหันใจบ่ออก
<laughs> ว่าแล้วเว้ย
นุ่งพอดียืนยากนะเนาะนั่งก็ยากลุกก็ยากนะ
อืม อื
เมื่อวานนี้ข้อยไปสั่งเพิ่นว่าแก้กระลุมออกว่ะ
ม ส่งยีนบ่เจ้าอยากได้ทรงแบบ กาสร้างกาหยังนุ่งเย็นๆแบบนี้บ่อีหล่ะ
อยากได้ส่งตัวนั้นแต่บ่าวลีบ่พาไปซื้อ
เอ้า
หัวซะ
<laughs> เจ้าอยากได้ทรงแบบใด
ในห้างไอ้ฝน
ฮาด iPhone
อาเจ้าได้เว้านำเพิ่นบ่ซะ
อืม
เว้าแต่เพิ่นบ่พาไป
โอ้เพิ่นยังคาเวียกคาหยังบ่
เพิ่นอาจก็ คาเวียกคางานเนาะเพิ่นก็ทางอ้ายเพิ่นก็ไปเวียกไปงาน
อา อืม เพิ่นมีเวียกหลายหลาย
อืม อืม
ร้านเอผลอยู่ไสกลางตลาดพู้
อ๋อในใกล้ๆนี่
ในริมทางนี่บ่
อ๋อ
ทางขวามือฮะ
เมืองพี่
น้องก็สิมักอยู่แบบลายตะเมาะตะแมะแม่น
ขวา ตะมองตัวเอง <laughs> เจ้า ที่สุดเจ้านั่นอยากได้ส่งบ่ตอนนี้นะ แต่ของกินน่ะบ่เอาบ่ของกินน่ะฮะ ไว้ล่ะ
โอ้
<laughs>
สิ่งสำคัญเด้ล่ะว่าเนาะ
เออ
หรือว่าจะกินอันน่ะหมากทุเรียนน้ำมาจักดอกอะ
<laughs>
ฮะ
อืม
เฮ็ดใส่ เพลงๆให้สำนวนก่อนเนาะหาเรื่องแน่เจ้า
จะเบิ่งเงินในกระเป๋าข้อยอยู่บ่
โย่สาวมุกเป็นคนถามเนาะจัดไปเรื่อยๆเนาะล่ะ
<laughs> บ่คือแบบว่า
อา
อันก่อนสิถามเพิ่นนี่แบบ ย้อนว่าเพิ่นมีแนวแบบอยากกินแต่ว่าบ่มีโอกาสที่จะได้กินซี้นะสาวนวลแบบบ่มีโอกาสที่จะได้กินหนึ่งมาบัด
อืม
คือเห็นแหละเนาะก็เลยว่าย้อนว่าเออ แบบว่ามีโอกาสก็เออแบบอยากซื้อให้เพิ่นกินซี้นะ มันตอบเลยบ่ได้เลยเดะ
ก็เลยเว้าไปโลดนะล่ะเอ้ยอยากกินหยังก็ว่ามา
ฮะ หรือว่าบ่มีบ่หรือว่าจั่งใด
สบายๆเบิ่งเนาะ
<laughs> ก็บ่รู้จักความอันนั้นคือกันแหล้วเนาะจ้ะเนาะทางน้องเพิ่นบ่ตอบพี่น้อง
ก็ข่อยอันไปหาอ้ายเลาว่านี่ก็เนาะ กะได้เงินจักกีบมานำอ้ายบ่มีว่าอ้ายเบิดแล้ว
อ๋ออ้ายบ่ได้ให้เงินใช้เลยบ่วานนี้
บ่มีบ่มี
โอ้อ้ายก็บ่มีคือกัน
อ้ายบ่มี เราก็เลยบอกว่าบัดนี้อ้ายสิตั้งใจทำงาน อ้ายสิตั้งใจเก็บเงินเราว่าน้องมา
อ๋อ
น้องอยู่จักว่าน้องอยู่แล้วเราว่าน้องมาแล้วเรา
อ๋อคือที่แรกหั้นแบบว่าเราบ่รู้แม่นบ่
บ่ฮู้ แม่นเพราะว่าห่างกัน7 ปีเด้
บ่อีหล่ะ ป๊าไปแนวใดคือจะบ่จื้ออ้ายซะบัดนี้
เราก็บ่จื้อแล้วเราก็แนมเบิ่งสินะสะเกอะจังซี่นะเอ้าข้อยละว่าอันน้องกับอ้ายคือแปลกแท้ข้อยว่าเห็นน้องครั้งแรกคือสิ
บ่
มาหยังล่ะนี่นั่นนั่นบ่แล้วเราตกใจเราจื้อบ่ได้
อ๋อ โอ้แบบเลาก็สิงงๆนำหั้นแหละเนาะ
แม่น เพราะว่าทางอ้ายเรานี่เห็นน้องประมาณส่ำนี้เราเว้าประมาณ5
อื
ปีหรือ 4 ปีประมาณนี้แหละเราเว้า
ม อืมๆ
แต่ว่าก็งงอยู่ว่าน้องรู้จักจั่งใดว่าอ้ายไปอยู่เฮ็ดเวียกอยู่หั้น บ่ล่ะ
เลาบอก
อืมเลาบอกแต่ตอนเจ้าอยู่พู้นแม่นบ่ อื
โอ
ม้ อือๆๆ
ห่างจังหวัด7 ปีว่าเราก็จำบ่ได้แหล้วน้องบ่นี่เราว่า
<chuckles>
<laughs> เออน้องเจ้าแล้วว่ะ
อืม
โอ้เราอะ แล้วเราก็อายุ23 ปีเราก็
อืม
คืออั่น FC เพิ่นถามมาเนาะเรื่องแบบนี้แหละเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่าแบบว่าสับสน ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดอ้ายกับน้องนี่เป็นจั่งใดคือว่าน้องนี่สิตัดสินใจอยู่นำอ้ายบ่อันนี้ก็ยังบ่รู้ชัดเจนเนาะเพราะว่า ทางอ้ายเพิ่นนี่ไปทำงาน แต่ก็มีเฒ่าแก่เว้าง่ายๆซะเฒ่าแก่น่ะเลาก็เป็นคนดีแต่มีน้ำใจแต่คิดว่าทางน้องเพิ่นนี่สองพี่น้องนี่บ่มีคนแบบว่าเลี้ยงดูนะว่าซั่นซะเป็นเสาหลัก
อืม
แต่ทีนี้แหละเพิ่นก็เลยรับอันทางน้องสองคนนี่เอาไปเลี้ยงทีแรกนะ
อื
ได้เป็นลูกบุญธรรมได้เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ในหั้น
ม
เอาเงินร่ำเงินเดือนให้ประมาณนี้นะ
อืม อ๋อ
แล้วบัดนี้แหละ ทางน้องผู้นี้บัดยังอยู่นำแม่เฒ่า
โอ
เดี๋ยว้เราละมาฮอดเฮือนแล้วเรามาขอแม่เฒ่าแล้วแม่เฒ่าแล้วบ่ยอมให้น้องผู้นี้นะ
อ
แต่กี้น่ะยังน้อยนะ
ืม อืมๆ
แต่บัดนี้หลังจากแม่เฒ่าเสียเนาะ
เลย
ก็บ่มีไผอยู่กับน้องบัดนี้
เลย
ทางปกครองบ้านหรือว่าในบ้าน เพิ่นก็เลยเอาน้องนี่ไปศูนย์เลี้ยงเด็ก
อ
เด็กืกำพร้าแบบว่าบ่มีญาติว่าซั่นซะ
ม
เอาไปเลี้ยงดู แต่ทีนี้น้องเพิ่นก็ได้ขึ้นมาแหละที่จะไปอยู่นำอ้ายแต่บัดนี้ทางเพิ่นก็เลยบ่กล้ารับน้องมาไว้ ถ้าสิเอาก็คือสุดนำผู้ปกครองทางน้องเพิ่นที่เพิ่นเอาไป ศูนย์เลี้ยงเด็กหั้นล่ะ เพิ่นจั่งสิรับเพิ่นว่าเนาะ
อืม
แต่ว่า จักจั่งใดเราก็ยังบ่รู้รายละเอียดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับน้องเพิ่นอีก สิเป็นจั่งใดชีวิตของน้องเพิ่นก็ได้
อืม
แต่นี่ถือว่ามาอยู่เรือนเจ้าของแล้ว
ก็อยากถามอีหล่าว่าตั้งแต่ยังบ่ทันรู้จักยูทูบเบอร์เนาะ แต่ก่อนกับตอนนี้ตัวใดดีขึ้นกว่ากัน ซึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแหละแนวอันใดแนวหนึ่งในใจน้องพี่น้อง
แต่ว่าคล้ายๆเบิ่งน้องนี่แบบคนแบบเก็บกดหั้นนะแบบบ่อยากเว้าอยู่ในใจ
อ่า เอิ้นว่าแบบคนคล้ายๆว่ามีแนวทุกข์มีความทุกข์ในใจเนาะแต่ว่าแบบ อธิบายให้ฟังบ่ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่เบิ่งนี่ต้องมีเนาะเบิ่งอันนี้ก็รู้ อ่ะมื้อนี้ก็ อยากซึมๆบัดนี้เนาะพี่น้อง บ่แม่นอยากได้ส่งแรงไปจักอันนี้บ่ล่ะหึเอาบ่ซะเดี๋ยวเอื้อยสิพาไปซื้อ ฮะ
ส่งขาสร้างบ่ <laughs>
เอาบ่เอื้อยสิพาไปซื้อ แพงบ่ เออมันเป็นส่งยีนบ่
ประมาณ
มันคู่กับสุดตัวนั้น
อ๋อเป็นสูท คืออยากได้อันนี้นะแรงที่สุดเลยแม่นบ่
ประมาณ แสนปลายนะเบิดสุดนะ
ฮะ
แสนปลายส่งแสนปลายอิงตาม <laughs> อิงตามเนื้อผ้าเนาะ
อ๋อ
โอ้ยอยู่คนเดียวแบบบ่กินข้าวกินน้ำเลยนี่โอ้ยเอ้ยเงินเจ้าหลายแหละ อยู่จั่งใดอะ
มีแต่ว่าอัน มื้อนี้อย่าไปไสเด้อมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวเอื้อยสิซื้อแนวแซ่บๆมาสู่กินเด้อ
คือทางเนาะทาง FC นี่ก็หลายคนสงสัยในตัวน้อง เรื่องที่ว่าพาไปตรวจเมื่อวานนี้เนาะบางคนก็ประมาณ เดือนสองเดือนเพราะว่าเนาะแต่มื้อนี้สรุปเฉลยแล้วทางน้องเพิ่นประจำเดือนมาปกติแล้วพี่น้องเอ้ย
เลย
ความจำเพิ่นก็ว่าที่11เนาะ <laughs> แต่วันนี้วันที่27
<laughs> อืม
26
26หาสาว
27ได้ไดมื้อนี้ได้
เบิ่ง
จะเบิ่งแม่26มาจั่งใด 26เมื่อวานนี้
27 27ได้อีหล่าเอ้ย
<laughs>
อืม
เอาเอื้อยก็ดีใจนำเด้ออีหล่าเด้อ
เลย
จั่งใดก็คือว่าหั้นแหละระมัดระวังตัวเองอยู่คนเดียว บ่ให้ลุกมาดึกๆดื่นๆย้านเด้
อืม
ปิด
จั่งใดก็มีแต่ว่าอันอย่าไปไสเด้อบัดนี้เด้อ เด้ออยู่เรือนท่าเอื้อยเด้อ มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวมุกดาสิโจ้คลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า มาต่อกันคลิปหน้า โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สาวมุกดาก็สิเดินทางเข้าเมืองก่อนเนาะ แต่อีหล่าก็อยู่เรือนท่าเด้อโดยอ่ะอีหล่าสบายด
สบายีดี